โอ้ยไอ้เขียว กูน่ะเป็นวิศวกรเก่าน่ะ กูประดิษฐ์เก่งมาก เก่งมากๆ อันดับหนึ่งของโลกเลย เออ แบบไม่อยากจะโม้อะ แบบเนี้ย เออ เดี๋ยวกูประดิษฐ์ให้ดูเอาปะเอาปะ เอาดิเอาดิมันน่าจะตื่นเต้นมากเลยนะ มันน่าจะใหญ่มากด้วยอู้ตื่นเต้นว่ะ ลองทำให้ดูหน่อยไอ้ส้ม ทำให้ดูหน่อย นะ ก็ได้ก็ได้ เออ เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ไปก่อนไปทำก่อนยากเสร็จละอุ้ย โคตรใหญ่อะอุ้ยเป็นเรือ เอ้ยแป๊บนึง เปิดเครื่องดิ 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 ได้ ตืด เออ ตืด ปีบปีบปีบปัง